สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะพบกับเลยาเช่นเคยเนาะวันนี้เลยาจะมาทำ pick a card ให้เพื่อนๆพี่ๆดีกว่าเนาะ เลยามีไพ่สามกองให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกหนึ่ง สอง สามเป็นกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามเนาะ ในหัวข้อ pick a card วันนี้เนาะมีหัวข้อ ชื่อว่า เพศตรงข้าม ส่วนมากเขามองคุณยังไงแล้วก็คนที่อยู่ในใจคุณเขามองคุณยังไงปัจจุบันนี้เนาะ ผู้ชายส่วนมากหรือเพศตรงข้ามเขามองคุณยังไง เนาะ ปัจจุบันนี้แล้วก็คนที่สำคัญคนพิเศษของคุณเขามองคุณยังไง เนาะ โอเคให้เพื่อนๆพี่ๆ เลือกเลยหนึ่ง สอง สามเนาะ ตามใจเลยเนาะ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเลยอยากขอฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเลยาเนาะ ส่วนท่านที่ติดตามแล้วเลยาก็ขอบพระคุณมากๆค่ะและส่วนท่านที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ฝากด้วยนะขอบพระคุณมากๆค่ะและท่านใดอยาก สนับสนุนหรืออยาก support เนาะ ช่องของเลยาก็สามารถกด Super Thanks เนาะอยู่ใต้คลิป เพื่อเป็นการสนับสนุน ช่องของเลยาได้เลยเนาะขอบพระคุณมากๆค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนกันเนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ โอเคงั้นเรา ไปดูกองที่หนึ่งเลย เพื่อนๆพี่ๆน่าจะเลือกได้แล้วเนาะเลยาขออนุญาตเก็บสองกองนี้ไว้เนาะ เลยาจะ ใช้ไพ่สำหรับนี้เนาะ เลยาขออนุญาตสับไพ่นะ ผู้ชายส่วนมากหรือเพศตรงข้ามส่วนมากเขามองคุณยังไงเนาะ เวลาเขามองเข้ามา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโซเชียลมีเดียหรือว่าอยู่ในที่ทำงานหรือว่า อยู่ใน สถานที่ใดองค์กรใดต่างๆก็แล้วแต่เนาะ เขามองคุณยังไงเขามองเวลาเขามองเข้ามาเนาะคุณมีเสน่ห์แรงดึงดูดยังไงเนาะ คุณเป็นคนยังไงเนาะ ให้ไพ่สำหรับนี้เล่าเรื่องเนาะ อืม คุณเป็นคนที่ รู้จักคุณค่าของตัวเองแล้วก็ มีจิตใจดีเนาะ อืม มีความเป็นเด็ก สดใสร่าเริง แล้วก็อยากรู้อยากเห็นขยัน เออ ในการร่ำเรียนประมาณนั้นอะ ถ้ายังเป็นนักเรียนอยู่เนาะ เออ แล้วก็เป็นคนที่ใจดี เออ มอบแต่สิ่งดีๆให้คนอื่น มองโลกในแง่ดีประมาณนั้นเนาะ มีทัศนคติมุมมองที่ดี เนาะ แล้วก็คุณอาจจะ เป็นคนที่ ไม่ไปตัดสินใคร แล้วก็มองโลก มองการไกล มีความฉลาด มีความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว เออ เป็นตัวของตัวเอง มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แล้วก็มีความ ใจดี มีเมตตา มีวุฒิภาวะ มุมมองเป็นผู้ใหญ่ เออ เป็นผู้นำเนาะ ทำงานเก่งประมาณนั้นอะ มีแรงดึงดูด แล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยน รักครอบครัวเนาะ เออ เป็นคนที่ เป็นแสงสว่างให้คนอื่น มีความสุข อยู่กับครอบครัวประมาณนั้นนะ มีจิตใจที่เมตตาปราณี แล้วก็ มีความอดทนเก่งเนาะ ขยันทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ มีชีวิตที่มีความสุข เนาะ ไม่ไปตัดสินใคร อ่า บางคนบางท่านอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ ขี้ลังเลนิดหนึ่ง เออ อาจจะเรื่องบางเรื่อง อาจจะไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองประมาณนั้นเนาะ แต่มันเป็นส่วนน้อยนิดเดียวเนาะ และส่วนมากเขามองเข้ามาคุณมีความสุข เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่า เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วคุณก็มีความสุข รักตัวเอง รักความสุข สนุกสนานเนาะ เป็นคนที่ฉลาดมองการไกล มีทัศนคติ มุมมองต่อโลก ทางที่บวก เนาะ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นตัวของตัวเอง เป็นผู้นำ ให้กับตัวเอง หรือว่า ถ้ามีครอบครัวก็เป็นผู้นำให้กับครอบครัว เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่ามีครอบครัวแล้วเนาะ เป็น เป็นคนที่มีแสงสว่างอยู่ในตัว แล้วก็ เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่น เป็นความสุขให้กับคนอื่น มีจิตใจที่เมตตาปราณี แล้วก็ โอบอ้อมอารี จิตใจดี สุขบางมุมก็สุขุมนุ่มลึกเนาะ เป็นคนสวย หน้าตาดีหุ่นดีประมาณนั้นนะ บุคลิกภาพดี แล้วก็ขยันทำงาน อดทน อดกลั้น ประมาณนั้นเนาะ เออ ต่อสู้กับปัญหา แก้ปัญหา เก่ง มีความฉลาด เนาะ ประมาณนั้นเนาะ อ่างั้นเราไปดูมุมมองของคนพิเศษคนที่สำคัญของคุณสิ เขามองยังไงเนาะ คนพิเศษของคุณล่ะ เขามองอย่างไร เออ ปัจจุบันนี้เนาะ ไพ่กระเด็นเลยเพื่อนเพื่อนพี่พี่ อะไรกระเด็นออกมาคืออะไร อ๋อ Wheel of Fortune คนพิเศษของคุณเขามองอย่างไรเนาะ Wheel of Fortune ขึ้นมาใบต่อไปหนึ่งไม้ อืม เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีความโชคดี เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ เข้มแข็ง ฉลาด อืม อืม เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง ฉลาดเฉลียว แล้วก็ มีมุมมอง ทัศนคติมุมมองต่อโลกนี่ก็คือแบบ ดีมากๆ อืม เป็นคนที่ มี ความฉลาด มี มีความฉลาด แล้วก็ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน แล้วก็ มีสติปัญญา มี ความคิดสร้างสรรค์เนาะ มีความคิดไอเดีย เออ สร้าง มีความคิดสร้างสรรค์เนาะ มีไอเดียใหม่ๆ อืม แล้วก็ เริ่มต้น ใหม่ ได้อยู่ตลอดประมาณนั้นนะเนาะ มีความ สนุกสนานร่าเริงสดใส เออ เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆ เออ อาจจะเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าของคุณเนาะ ถ้ามุมมอง เรื่องความรักน่ะ ความรู้สึกเขาก็คิดว่า เขาปรารถนาว่า เมื่อไหร่แบบ ขอให้ จักรวาลหรือโชคชะตาน่ะหมุนเวียนมาแล้วก็ให้คุณและเขาได้เริ่มต้นใหม่ คุณและเขาอาจจะ อยู่ไกลจากกัน ห่าง ไกลจากกันเนาะ อยู่ไกลจากกันประมาณตอนนี้นะเนาะ เขาอยากให้มีปาฏิหาริย์ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณประมาณนั้นนะเนาะ งั้นไปต่อไป อืม เนี่ย อยากหยิบยื่นโอกาส ดีๆให้กับคุณ เออ เนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีจิตใจดีเนาะ มี จิตใจดี อบอ้อมอารี แล้วก็ ขยันทำงาน อดทน อืม ประมาณนั้น เขาอยากหยิบยื่นโอกาส หรือว่าอยากได้โอกาส เออ อดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะ ปล่อยโอกาสนี้ไปเนาะ อืม เขาอาจจะไม่ได้ตัดสินใจประมาณนั้นนะ ในเรื่องราวความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็น เพื่อนเก่า หรือรักเก่า รักที่มาจากอดีตชาติก็ปานก็เป็นได้เนาะ เออ เขามองว่าคุณมีกำแพงต่อเขา แล้วก็คุณปิดกั้นเขา ตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้ใช่ไหม คุณไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิต แล้วก็เริ่มต้น กับงาน เออ แล้วก็ประสบผลสำเร็จกับงานกับการของคุณเนาะ งานการความมั่นคงในชีวิตของคุณ เออ เนาะ เขาอยากได้โอกาสนะ ปัจจุบันนี้เขามองว่าคุณนะมีเสน่ห์มากๆ มีแรงดึงดูดต่อเขา แล้วก็คุณเป็นคนที่ จิตใจดี มีเมตตาโอบอ้อมอารี เป็นคนที่ฉลาดเฉลียว เขาอยาก ให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อยากให้จักรวาลน่ะ หมุนเวียน เนาะ ให้คุณกับเขาได้มาเจอกันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ประมาณนั้นเนาะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ระยะก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้เนาะ ไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ สิ่งไหนฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ระยะขอมูฟไปคลิปที่สองแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองเนาะ มาดูกันเลยเนาะ อาริยาขออนุญาตสับไพ่ก่อนแป๊บหนึ่ง มาดู part อัน ผู้ชายทั่วไปหรือว่าเพศตรงข้ามทั่วไปเนาะ ปัจจุบันนี้เขามองคุณยังไง เนาะ ปัจจุบันนี้เพศตรงข้ามหรือว่าหนุ่มๆทั่วไปส่วนมาก เออ ผู้ชายส่วนมาก มองคุณอย่างไร คุณมีเสน่ห์ต่อเขา มีแรงดึงดูดยังไงเนาะ อ่ะ มาดูกันเลย King of Cup อืม เป็นคนที่ จิตใจดี มีความ มีเมตตาอบอ้อมอารี แล้วก็ เพชร เออ มองโลกในแง่ดีเนาะ อืม มี มุมมอง ทัศนคติมุมมองต่อโลกแบบ สดใสเนาะนะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด อืม มีหัว ธุรกิจเนาะ ทำธุรกิจเก่ง เออ อันนี้เป็น สามไม้เท้า เออ มองการไกลเนาะ ความฉลาด เป็นตัวของตัวเอง อืม ไม่ยอมหักไม่ยอมงอ แล้วก็ หนักแน่นมั่นคงเป็น King of Pentacles แล้วก็ เด็กเหรียญเนาะ ค่อนข้างรู้คุณค่าของตัวเอง อืม Judgment เป็นคนที่โดดเด่น อืม Justice King of Cup อืม มีทั้ง King of Cup King of Cup อยู่ในตัว แล้วก็ King เหรียญ Judgment Justice เป็นคนที่ แบบ ครบรสเลยนะ อืม เนาะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้ว มีความใจดี จิตใจดี มีเมตตาโอบอ้อมอารี เออ รู้จักคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ มีความ น่ารัก เออ เนาะ มีความสดใส มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว แบบมองโลกในแง่ดี เออ มีทัศนคติมุมมองต่อโลกในทางบวกเนาะ อาจจะเป็นคนที่ชอบ เออ แฮงเอาท์ ปาร์ตี้ มีความสุขเนาะ กับเพื่อน อะไรประมาณนั้น แล้วก็มีความฉลาด ใน การทำธุรกิจ เออ คนที่มองการไกล มีความรู้ เออ ทำงานได้หลายอย่าง แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากๆ มีความหนักแน่นมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก หน้าที่การงานการเงิน หรือว่าการใช้ชีวิตเนาะ เป็นคนที่ เห็นโอกาส เออ แล้วก็มองโอกาส เออ มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโอกาสดี เนาะ คว้าโอกาสดีๆเข้ามาประมาณนั้นอะ เออ ยอมรับเอาแต่สิ่งดีๆ คนที่ชัดเจนกับ ความคิดความรู้สึกตัวเองเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ยุติ มีความยุติธรรมในตัว เออ เนาะ เป็นคนที่แฟร์ อืม มีจิตใจดีมากๆเนาะ มี ไอ คิว อี คิว ที่ เลิศประมาณนั้นเนาะ เป็นผู้หญิงที่สวย เออ มีความเก่งความสามารถแล้วก็เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างเลยเนาะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆ เออ อ่ะ แล้วมาดูคนคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ คนพิเศษ คนที่สำคัญของคุณ เขามองยังไง เขามีมุมมองยังไงต่อคุณ ในปัจจุบันนี้เวลานี้เนาะ อืม แปดไม้ แปดไม้ แล้วก็ Eight of Cups อืม The Hierophant Wheel of Fortune เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีความเก่งความฉลาด เออ เนาะ สื่อสารพูด คุยสื่อสารเจรจาเก่ง มีความน่ารักอยู่ในตัว เออ เนาะ มีความ จริงใจ แล้วก็ เป็นคนดีมากๆ เออ เป็นคนที่ อยู่ในศีลในธรรมแบบรักความถูกต้อง เนาะ เออ The Hierophant น่ะ เป็นผู้หญิงที่มีความรู้ มีความสามารถ มีความฉลาด อืม มีจิตใจที่เมตตาปราณีคนอื่น มีความโชคดี อืม อยู่ตลอด แล้วก็ เป็นคนที่ เปลี่ยนแปลง อะไรง่ายๆ ปล่อยวางง่ายๆ เออ คนที่ฉลาดมากๆ เนาะ อืม เดท เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อน เออ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น เนาะ อ่อนโยน ฉลาดเฉลียว อืม มองโลก แบบแตกต่างกับคนอื่น เป็นเดอะซัน เป็นความสุข เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่น มีเสน่ห์มากๆ ต่อเพศเดียวกัน แล้วก็ ต่อเพศตรงข้าม มีแรงดึงดูด ต่อเขามากๆ อืม Two of Wands เนาะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ที่ไกลๆ อืม แอบเพ้อฝันว่า อยากได้คนแบบคุณมาเป็นคู่ของเขา มาเป็นครอบครัวเดียวประมาณนั้นเนาะ สำหรับคนที่ อยู่ในใจของคุณ คนพิเศษ คนสำคัญของคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เออ แล้วก็ มีความจริงใจ มีเมตตา มีความ เมตตาสูง มีเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบสูง อบอุ่นอ่อนโยน รักครอบครัว มีความฉลาด เก่งกล้าสามารถเนาะ แล้วก็ เป็นคนที่มีพลัง ที่สามารถ เยียวยา ฮีลลิ่งคนอื่นได้ เออ เป็นความสุขของเขา เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นได้ มีเสน่ห์ สวย ประมาณนั้นนะเนาะ มั่นคง เออ ไอ คิว อี คิว เลิศหรู อลังการ เขาแอบส่องแอบมองแอบเพ้อฝัน อยากได้คนแบบคุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขา โอเค ก็ประมาณนั้นเนาะ คนที่ พิเศษ คนที่สำคัญของคุณ เนาะ เรียก็มีมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ประมาณนี้ ไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ ฟังเพื่อความสนุกและความบันเทิงเนาะ สำหรับ คนที่เลือก ไพ่ใบที่สอง ก็ประมาณนั้นเนาะ เรียขอมุฟไปกองที่สามเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามเนาะ มาดูกันเลยเนาะ เรียขออนุญาตซับไพ่ก่อนเนาะ มาดู part แรกก่อนเนาะว่า ผู้ชายส่วนมากหรือว่าเพศตรงข้ามส่วนมากนะเขามองคุณยังไงเนาะ แล้วค่อยไปดู part ที่สอง คนที่สำคัญของคุณเนาะ หรือว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเนาะ อ่ะ ผู้ชายส่วนมาก หนุ่มๆส่วนมากเขามอง คุณยังไง อืม คุณมี sex appeal เออ เป็นคนที่สวย มีเสน่ห์มากๆ ดึงดูดใจเขามากๆ มีความ น่ารักอบอุ่นอ่อนโยน sex appeal เรื่อง สิบแปด บวก แล้วก็มีความรักความจริงใจ เออ มีความรักล้นเหลือ มองโลกในแง่บวกทางบวก มองโลกในแง่ดี เออ มีคุณเติมเต็มความรัก ได้ด้วยตัวเองจนล้นเหลือออกมาส่งพลังงานความรักความอบอุ่น พลังงานบวก ลายล้อมรอบข้างของคุณ อย่างมากมายมหาศาลเป็นคนที่เซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีหุ่นดีเนาะดึงดูดใจเขามีความอบอุ่น อ่อนโยน มีความเป็นแม่สูงมากมี จิตใจที่ อบอ้อมอารี เขาอยากได้คุณมาเป็นแม่ของลูกประมาณนั้นเนาะ อืม สิบเหรียญเห็นไหม เออ สิบถ้วย หกเหรียญอ๋อเขามองดีมากๆเลยดูสิเนี่ย ชัตติก อืม The Fool คนกองที่สามอะไรยังไงนี่เนาะ ผู้ชายส่วนมากเพศตรงข้ามส่วนมากเขามองเข้ามาคือแบบ กองที่สามคือเลิศเลยเนาะ คนคุณมีเสน่ห์แรงดึงดูด เนาะด้านทางเพศนะเออ สิบแปดบวกนะ มีเสน่ห์ดึงดูดใจเขาแบบ มากมายมหาศาลเนาะ มีความรักขึ้นมาแบบ มี ความรักแบบ ลายล้อมอยู่ตัวของคุณนะล้นปิ่มออกมาแบบพลังงานดีๆพลังงานความรักพลังงานแบบเติมเต็มเนาะ เออ เออผู้ชายส่วนมากน่ะเขาอยากได้คุณมาไปเป็นแม่ของลูกหรือว่าไปเป็นสามีไปเป็นภรรยาไปแต่งงานกับเขาเออคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีความฉลาด อืมมีความ คือ เพอร์เฟกต์ทุกสิ่งทุกอย่างความสวยโดดเด่นหุ่นดีประมาณนั้น อบอุ่นอ่อนโยน มีความใจดีมีเมตตามีความเป็นแม่เป็นภรรยาสีเป็นแม่สีเรือนเป็นเมียเป็นภรรยาที่ดีของเขาประมาณนั้นนะ มีความอบอุ่น แบบ ถ้าให้คะแนนก็คือให้สิบไปเลย เนาะผู้ชายส่วนมากเขามองเข้ามา คุณเป็นคนที่จิตใจดีเออเป็นผู้ให้ชอบช่วยเหลือแบ่งปันเออเนาะ มีความใจดีเออ มี empathy เนาะอยู่ในตัวสูงมากเออมีความเป็นแม่มีความแบบ เป็นภรรยา แห่งชาติเป็นสามีแห่งชาติเนี่ยประมาณนั้นนะ ให้กับทุกๆคนเนาะ แล้วก็มีความอิสระในตัวด้วยปล่อยวางอะไรง่ายๆอยู่ด้วยแล้วมีความสุขประมาณนั้นเนาะ อ่ะเราไปดูคนพิเศษของคุณคนที่สำคัญของคุณเขามองคุณยังไงเนาะ เขามองเข้ามา คนคนนั้น คนที่สำคัญของคุณ คนพิเศษของคุณ เขามองคุณยังไง เวลาเขามองเข้ามาเนาะ เขามองยังไง คนพิเศษ คนสำคัญของคุณเนาะ หนึ่งดาบ เป็นคนที่ฉลาด อืม อ๋อ มีแรงดึงดูดต่อเขามากๆ เออ คล้ายๆกันกับเมื่อกี้เลย ไม่แตกต่าง อืม เนาะ คนที่เลือกกองที่สาม คนที่ คนสำคัญของคุณ คนพิเศษ คนที่อยู่ในใจของคุณ เขามองเข้ามา คล้ายๆคน ผู้ชายทั่วไปเมื่อกี้เลย เขาอยากได้คุณเป็นแม่ของลูก หรือว่าเป็นเมีย เป็นภรรยาของเขา อืม ปัจจุบันนี้คุณอาจจะหันหลังให้เขาแล้ว เขาและคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกัน ระวังนะคนนี้นะ เขาจะเข้ามาหาคุณ เร็วๆนี้แหละ เขาจะเข้ามา หยิบยื่นความรัก มาขอความรักจากคุณ แบบมาขอคอมมิตเมนต์กับคุณ เขาตัดสินใจมาดีแล้ว โอเคเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ไม่พูดเยอะเนาะ เจ็บคอ คนกองที่สาม เนาะ ยินดีด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ โอเค ก็ประมาณนั้นเนาะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ เลยามีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้เนาะ ไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ สิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ ไม่นำเอาไป คิดเยอะคิดมากเลยปวดหัว หรือว่าไปบั่นทอนความคิดของเพื่อนๆพี่ๆเนาะ นำมาแต่สิ่งดีๆกลับไป พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปก็พอเนาะ คิดดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเราเนาะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสุขสมหวังในความรักการงานการเงินทุกๆอย่าง สมดังปรารถนาของเพื่อนๆพี่ๆเนาะ มีความสุขในทุกๆวันของการใช้ชีวิตเนาะ สำหรับวันนี้เลยาก็ มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆเท่านี้เนาะ ไว้พบกับเลยาใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้เลยาขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็น support เพื่อเป็นกำลังใจให้เลยาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเลยาด้วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ